สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนชั่วโมงนี้มาพบกับครูอ้ออีกแล้วนะคะในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องการจัดกระเป๋านักเรียนค่ะ มาดูกันเลยค่ะทำไมเราต้องจัดกระเป๋านักเรียนกันเอ่ย ครูให้เด็กๆสังเกตภาพเหล่านี้นะคะลองสังเกตดูซิว่าแต่ละคนในภาพสะพายกระเป๋าในลักษณะที่เป็นยังไง นะคะไม่รู้ว่าอะไรเต็มกระเป๋าไปหมดเลยทั้งหนักทั้งรกรุงรังนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรไหม ไม่สมควรเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เด็กๆเนี่ยสะพายกระเป๋าหนักนะคะไม่ใช่ข้อดีแต่มันมีข้อเสียนะคะเห็นไหม เด็กประถมแบกกระเป๋านักเรียนหนักเกินไปส่งผลต่อสุขภาพและการเรียนรู้อันนี้แพทย์ออกมาเตือนเองเลยนะคะ ซึ่งนะคะ การที่เด็กๆเนี่ย ไม่จัดกระเป๋าเลยนะคะในแต่ละวันถ้าไปโรงเรียนโดยขนทุกวิชาไปไม่ได้ดูตามตารางเรียนเนี่ยหอบไปหมดเลยจะทำให้กระเป๋าหนักซึ่งถ้าเราแบกกระเป๋าหนักแล้วเนี่ยนะคะอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อโครงสร้างของร่างกายได้นอกจากนั้นก็ยังส่งผลต่อการเรียนรู้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยอาจจะทำให้กระดูกสันหลังเป็นยังไงโค้งนะคะ ปวดหลังปวดคอปวดไหล่ด้วยนะคะหรืออาจจะทำให้เด็กๆสะพายไปแล้วล้มง่ายแล้วก็เดินลำบากซึ่งไม่เป็นผลดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าจะจัดกระเป๋ายังไงให้เหมาะสม ตะกี้คุณครูลืมบอกไปนะคะว่า น้ำหนักกระเป๋าที่เหมาะสมเนี่ยนะคะควรอยู่ที่ประมาณ 10% ของน้ำหนักตัวเช่นถ้านักเรียนหนัก 40 กิโลกรัมนะคะกระเป๋านักเรียนเนี่ยควรหนักไม่เกิน 4 กิโลกรัมประมาณนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนของการจัดกระเป๋าขั้นแรกคือการวางแผนการทำงานนะคะจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องวางแผนก่อนซึ่งก็ต้องกำหนดเป้าหมายด้วยนะคะเป้าหมายในการจัดกระเป๋าของเรามีอะไรบ้างนะคะ 1. เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไปค่ะ 2. นะคะเพื่อให้มีสมุดหนังสือแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยครบตามตารางเรียนในแต่ละวันนะคะจะได้ไม่ต้องไปยืมเพื่อนถูกไหม ถัดมานะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยหยิบใช้ง่ายแล้วก็เก็บได้ง่ายด้วยนะคะ และสุดท้ายเพื่อป้องกันการสูญหายนะคะ ถัดมาค่ะ พอเรากำหนดเป้าหมายเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากำหนดวิธีการจัดกระเป๋ากันเลยนะคะ โดย 1 ค่ะ เวลาจะจัดกระเป๋านักเรียนจะต้องดูตารางเรียนเป็นอันดับแรกว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันมีวิชาอะไรบ้างนะคะ จะได้จัดครบตามวิชาไม่ตกหล่น ไม่ใช่ว่าไปถึงในชั่วโมงนะคะ แล้วต้องบอกคุณครูว่า คุณครูคะ คุณครูครับ วันนี้ผมลืมเอาวิชานี้มานะคะ ซึ่งมันจะทำให้เด็กๆเนี่ยอาจจะ เรียนไม่ถนัดนะคะ ถ้าต้องไปดูยืมดูกับเพื่อนนะคะ ไม่งั้นก็เรียนไม่ทันเพื่อน เพราะฉะนั้นดูตารางเรียนดีๆ แล้วก็จัดให้ตรงตามตารางเรียนนะคะ ถัดมาค่ะ เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือสมุดหรือแบบฝึกหัดก็ตามที่ใช้ควบคู่กันในแต่ละวิชานะคะ ให้เตรียมไปให้ครบด้วย 3 ค่ะ จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบพร้อมใช้งานนะคะ โดยต้องแยกให้ดีนะคะ ว่าเป็นหนังสือสมุดหรือเป็นอุปกรณ์การเขียนเป็นสีนะคะ เพื่อให้ง่ายและสะดวกเวลาที่นักเรียนจะหยิบใช้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายก็คือเราก็ต้องจัดเก็บหนังสือและอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋านะคะ โดยแยกเป็นหมวดหมู่นะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขั้นถัดมานะคะ เป็นขั้นของการปฏิบัติงานตามแผนค่ะ ซึ่งในขั้นนี้นะคะ นักเรียนก็จัดกระเป๋านักเรียนตามที่ได้วางแผนไว้เลย ซึ่งนะคะ เทคนิคการจัดเนี่ยคือนักเรียนควรจะเอาหนังสือเล่มที่ใหญ่ๆเนี่ยลงไปไว้ด้านในสุดก่อนนะคะ แล้วตามด้วยหนังสือหรือสมุดที่เล่มเล็กกว่าตามลำดับ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่เวลานักเรียนดูในกระเป๋าเนี่ยจะได้เห็น ทุกวิชาครบถ้วนนะคะ ถ้าสมมตินักเรียนเอาหนังสือเล่มที่ใหญ่มาไว้ด้านหน้าสุดมันก็จะปิด เล่มที่เล็กนะคะ จะทำให้หยิบใช้งานได้ยากนะคะ และขั้นสุดท้ายของการจัดกระเป๋านะคะ ก็คือการประเมินผลการทำงานนั่นเอง แน่นอนค่ะ เวลาเราทำอะไรเราจะต้องประเมินนะคะ ว่า เอ๊ะ เราทำเนี่ยมันดีหรือยัง ถ้าไม่ดีก็จะได้ปรับปรุงแก้ไข โดยนะคะ นักเรียนก็เปิดกระเป๋าดูว่า เอ๊ะ ฉันมีสมุดหนังสือครบทุกวิชาหรือยังนะคะ อุปกรณ์การเรียนขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่า ดินสอเหลาแล้วหรือยัง เพื่อให้พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่เรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็ปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ มาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนนะคะจัดกระเป๋าโดยปฏิบัติตามแผนที่นักเรียนนะคะวางไว้นะคะ ก็จะทำให้การจัดสมุดหนังสือเนี่ยนะคะครบตามตารางเรียนนะคะ แล้วก็จะแยกประเภทให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จะทำให้กระเป๋าไม่หนักจนเกินไปนะคะ ไม่เสียสุขภาพนะคะ แล้วก็สามารถหยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้ง่าย สะดวก รวมทั้งอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายด้วย และนักเรียนก็จะได้ยิ้มแฉ่งไปเรียนพร้อมกระเป๋าที่ครบถ้วนแบบเด็กคนนี้ค่ะ ภาระงานของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำใบงานเกี่ยวกับการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูจะส่งไปในไลน์เช่นเดิมนะคะ แล้วให้นักเรียนดูคลิปแล้วก็คิดวิเคราะห์เพื่อที่จะตอบคำถาม เดี๋ยวคุณครูจะรอดูนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะตอบคำถามได้ไหม ทำใบงานได้เป็นระเบียบหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ